สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวครับมีแนวมาสรุปเนาะครับเนาะครับ ครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับทุกงวดทุกงวดล่ะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้ลงมาครับ ได้ลงมาเรื่อยๆล่ะครับติดต่อกันมาครับ หลายปีหลายเดือนแล้วครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาได้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดมักครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้ถือว่าเสียเอาตัวเลขแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะก็มีอยู่สองสามอาจารย์แหละครับสามอาจารย์ครับ สามอาจารย์ส่งมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเข้าทุกงวดมาทุกงวดแหละครับ ครับบ่ เอาหลายอาจารย์ละครับมากมายเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวที่ออกเนาะครับเนาะครับ ก็ศูนย์สองเก้า ศูนย์สอง เก้าศูนย์ หกห้านะครับเก้าศูนย์หกห้าครับเก้าศูนย์เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขล่างครับ ก็สำหรับอันนี้ก็เป็นของปูขุนนะครับเด้อชุดนี้ของปูขุนครับ ปูขุนได้ส่งมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะครับครับ ครับสำหรับปูขุนให้บนล่าง เลขรูดเลขวิ่งของปูกับศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ครับขาดตัวใดเนาะครับเนาะครับกับสี่คงจักครับขาดห้ากับหกครับ ขาดห้าหกเจ็ดแปดครับติดเก้าตัวเดียวครับ ของเพิ่นกะมาอยู่ครับของปูครับ สำหรับตัวเลขของปูกะมาเก้าละครับเก้ากับศูนย์เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวิ่งของปูกะงามครับ งามตลอดครับเข้าทุกงวดครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเด้อครับอันนี้เป็นลาวพัฒนา ปูวิ่งไปที่สามก็คุมเด่นสามแหละครับตัวรองของเพิ่นก็ศูนย์แหละครับ ก็เข้าศูนย์เนาะครับเนาะเลขที่ออกก็เก้าศูนย์แหละครับ เก้าศูนย์หกห้าแหละครับเลขสี่ตัวครับ เก้าศูนย์หกห้านี่ครับ จับเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเก้าศูนย์นี่ของปูก็มาเต็มๆแหละครับ ปูจับมาให้ก็หนึ่งสี่สองศูนย์สองเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามเก้านะครับ ก็หลุดเนาะครับเนาะสำหรับตัวจับครับจับคู่ครับ งวดที่แล้วของปูก็ คือสิเห็นนำกันอยู่ครับสำหรับงวดที่แล้วของปู ครับมันออกเก้าศูนย์ครับเป็นตัวเก้าครับ เก้าศูนย์หนึ่งแปดงวดที่แล้วครับ ของปูเขาหมดเลขวินครับเลขวินสำหรับของปูแล้วครับเด้อ กะหนึ่งกะเข้า เอ้ยศูนย์กะเข้าเก้ากะเข้าแปดกะเข้าเก้ากะเข้าเข้าสี่ตัวครับ มาสี่ตัว เก้าศูนย์หนึ่งแปด จับเอาครับสำหรับเลขวินเนาะครับเนาะเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี แล้วครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนครับ ครับมาเบิ่ง ต่อไปเนาะครับเนาะครับต่อไปก็สิเป็นของเซียนนอนนาครับ มื้อคืนนี่แหละครับสำหรับตัวเลขมื้อคืนนี่เนาะครับเนาะงวดวันที่สิบสองกรกฎาคมครับวันศุกร์ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ครับ ครับสำหรับตัว ก็เป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาของเซียนนอนนาครับ มื้อคืนนี่ครับ เลขสามตัวเลขสี่ตัวครับเลขสี่ตัวเลขวินของเพิ่น เก้าห้าหกครับเกือบถือแตกสามตัวเนาะครับเนาะ ครับ สันใส่ศูนย์เข้าไปนี่แตกสี่ตัวพุ่นครับ เกือบแตกสี่ตัวพุ่นละครับเพราะว่า ติดแต่สองเนาะครับเนาะครับกับมางามครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับ เก้าห้าหกครับเก้าห้าหกครับ เก้าห้าหกสองครับ มาหมดกูตัวครับ ห้าหกก็มาบ่ต้องจับคู่เลยครับซุ่มนี้ครับนี่ ห้ากับหกเนาะครับเนาะครับงามครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นหมู่ขึ้น ครับ มางามอยู่ครับ เลขที่ออกกะ นี่ครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหก หกห้านี่ครับ งามอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้รูดไปที่หนึ่ง หนึ่งกับหกครับตัวเด่นของเพิ่นกับหนึ่งแหละครับ ตัวรองกับหกเนาะครับเนาะกับเขาหกเต็มเต็มแหละครับ หนึ่งหกครับจับคู่นะครับเด้อบัดนี้ สำหรับเลขจับคู่ของเซียนนอนนาครับ อันนี้ของของแท้ครับอันนี้ของแท้ครับ เลขจับคู่ของเซียนนอนนา งวดประจำวันที่ สิบสองครับวันศุกร์ที่สิบสองครับ หนึ่งหก หกสี่ หกห้าเข้าหกห้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับนี่ ตัวนี้แหละครับ เข้าหกห้าเต็มๆมาเต็มๆแล้วครับหกห้าครับ หนึ่งหกหกสี่หกห้าครับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น หกห้า หกห้าสองครับอันนี้ก็เกือบแตกสามตัวแล้วครับเพิ่นจับมาครับถือว่าจับมาแม่นครับ สันใส่ศูนย์เข้าไปแตกสามตัวหมดแล้วครับ ครับผิดตะสองเนาะครับเนาะครับหนึ่งเก้าหกครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอหน้าครับ งวดที่แล้วงวดวันที่สิบ ของเซียนนอนนาครับ ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ก็เข้าศูนย์เนาะครับเนาะครับเด่นศูนย์พร้อมครับ เพิ่นจับคู่มากกับหลุดครับ จับคู่มาหลุด ครับเด่นศูนย์ครับงวดที่แล้วครับงวดวันที่สิบครับ ครับงวดอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นมางามครับเข้าเต็มๆแล้วครับตัวเจาะพร้อมครับ งามเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับ ฝากไปให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนำครับสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ เอามาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ครับบ่หลายอาจารย์แหละครับมี สามอาจารย์ครับ มีสามอาจารย์ที่ส่งมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เป็นเซียนนอนนาแน่ครับปูขุน แล้วก็เจใหญ่เมืองทองครับครับมาเบิ่งเจใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ครับ อันนี้นางเอกประจำซ่องแล้วครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะวันที่สิบสองแล้วครับ ครับเจใหญ่เพิ่นรูดไปที่ห้า ห้ากับเก้าแล้วครับเด่นไปที่เก้าเด้อครับเด้อครับเขาของเพิ่นเต็มๆเนาะครับเนาะครับ เก้าศูนย์นะครับตัวเก้าครับ เก้าศูนย์หกห้า ตัวเก้าก็ออกตัวเก้าของเพิ่นครับ จับคู่มาเพิ่นจับคู่ว่าแม่นครับ เพิ่นให้หามา เด่นไปที่เก้าครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็กันเบิ้ลของเพิ่นก็ห้าห้าแล้วครับห้าห้าเก้าเก้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับจับคู่ของเพิ่นก็มีหกคู่คือเก่าล่ะครับ หกคู่ด้วยกันครับ ก็มีเก้าสองเก้าหกเก้าห้ากลมเด่นเก้าห้าครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็ ห้าห้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่งห้าหกครับห้าหกก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับ กลมพร้อมครับ ถือว่ามางามครับ แต่ว่าเป็นเขาตัวตัว ตัว ตัวกลับครับ เลขที่ออกมันก็ออกหกห้าครับ หกห้าครับมันออกหกห้าเนาะครับเนาะครับ อันนี้ถือว่ามางามครับเนี่ย หาเพิ่นก็มาครับ ถือว่าบ่พลาดครับถือว่าบ่พลาดครับกลมเด่นพร้อมครับตัวเจาะของเพิ่นกลมเด่นพร้อม เลขหกคู่ครับ เลขหกคู่เลขสองตัวหกคู่เลขสามตัวเลขสามตัวมีอยู่สองหางครับ เอาไปจับ หนึ่งหกเก้าครับสำหรับเลขสามตัวครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้เป็นของเจใหญ่เมืองทองครับ เก้าห้าสองครับ เก้าห้าสอง หนึ่งหกเก้าครับ เดินดีครับมาดีตลอดครับสำหรับเจใหญ่แล้วครับเนาะครับ ครับก็มีสามสำนักครับสามอาจารย์ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นำเด้อครับเด้อครับสำหรับอาจารย์สามอาจารย์ครับ เป็นของชุดของลาวพัฒนาครับ ก็มีบวกรัฐบาลไทยแน่จังน้อยครับ ก็เด่นๆของเพิ่นล่ะครับสุดเด็ดของเพิ่นล่ะครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับกดติดตามพร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นตัวเลขงามๆครับ จากละ ช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับฝากไว้ครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ